I find it hard to think.
สวัสดีค่ะ นี่คือ Easy Network เราทำ Network ให้เป็นเรื่องง่าย คุณกำลังมองหาสวิตช์ที่รวมความคุ้มค่าระดับองค์กรไว้ในตัวเดียวอยู่หรือเปล่า วันนี้นะคะเราเลยจะมาแกะกล่องเจ้าตัว MikroTik กับรุ่น CRS 326-24G-2S+ RM ตัวนี้นะคะ บอกเลยว่าไม่ธรรมดาเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะเดี๋ยวเรามาดูสินค้าภายในกล่องกันก่อนค่ะ ว่าเขาให้อะไรมาบ้าง เปิดกล่องออกมานะคะ จะเจอกับคู่มือค่ะ แล้วก็เขามีอะแดปเตอร์มาให้นะคะ แล้วก็ขา rack ค่ะ แล้วก็จะเป็นตัวอุปกรณ์เลยนะคะ จุดเด่นที่น่าสนใจของเจ้าตัวนี้นะคะ ก็คือเป็นอุปกรณ์สวิตช์นะคะ ที่มาพร้อมกับพอร์ต Gigabit Ethernet ทั้งหมด 24 พอร์ตค่ะ พอร์ต SFP Plus 10G อีก 2 พอร์ต แล้วก็พอร์ตคอนโซลอีก 1 พอร์ตค่ะ และยังรองรับ Dual OS นะคะ สามารถเลือกใช้งานนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Router OS หรือว่า Switch OS ได้ค่ะ ถ้าอยากได้ฟีเจอร์ Layer 3 Firewall หรือว่า VLAN นะคะ ก็เลือกใช้งาน Router OS ค่ะ หรือถ้าเกิดว่าอยากจัดการง่ายๆแบบสวิตช์นะคะ ก็เลือกใช้งาน Switch OS นั่นเองค่ะ ซึ่งนะคะเขามีเว็บ GUI ให้จัดการได้ง่ายๆนะคะ ทั้ง 2 OS เลยค่ะ และรุ่นนี้นะคะเขาระบายความร้อนแบบไม่มีพัดลมนะคะทำให้เสียงเงียบเหมาะไปตั้งนะคะในห้องประชุมสุดๆเลยค่ะ ราคาเจ้าตัวนี้นะคะคุ้มมากๆเลยนะคะ ถ้าเทียบกับสวิตช์ Layer 3 ยี่ห้ออื่นที่มี SFP Plus ค่ะ สาย network คนไหนนะคะ ที่อยากได้สวิตช์ที่แรงฟีเจอร์ครบในราคาประหยัดนะคะ MikroTik รุ่น CRS 326-24G-2S+ RM ตัวนี้นะคะ คือคำตอบที่ใช่สำหรับคุณค่ะ สนใจสินค้าสามารถติดต่อได้เลยค่ะที่ Easy Network ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ฝากติดตามพวกเราได้ที่ www.easynetwork.co.th ค่ะ Facebook Fanpage Easy Network Line Official Account @EasyNetwork และ YouTube Channel Easy Network อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆจากทาง Easy Network ค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ